Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่โอ้โหต้องดูการแข่งขันตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายนะครับ พลาดไม่ได้เลย จริงๆก็น่าเสียดายแทนไอโอโกระที่ไม่สามารถที่จะปิด job เป็นผู้ชนะใน home race ได้นะไปดูสถานการณ์ในรุ่น Moto ทู ที่เกิดขึ้นกับการแข่งขันที่โมเตกินะครับ สนามนี้เนี่ยก็จริงๆน่าเสียดายเพราะว่ากล้องลงไม่ได้นะครับ ดังนั้นแฟนชาวไทยก็ต้องส่งกำลังใจให้หายไวๆ track ยี่สิบสอง องศาครับอา track ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศา แต่ว่ามันมีความชื้น ดูครับ เจค ดิกสัน เจ้าของ pole ครับคุณผู้ชม ข้างๆก็คือซอนต้า ฟานเดนโกเบิร์กกับไอรอนคาร์เน็ตในแถวหน้าครับ แถวที่สองมีโจโรเบิร์ต อีซันเกราแล้วก็ดิโอโกโมเรรานะครับ แถวที่สามก็คือแบร์รี่บ a ลเตอร์ส ตามด้วยอลอนโซโลเปสกับไอโอกุระครับ grid ที่สิบครับนี่ครับแถวสี่มีโทนี่อัมโบลิโน เชเลซิโนวีเอตติ แล้วก็มาโกสมิเรสครับ grid ที่สิบสามออนจู สิบสี่เป็นมาเนลกอนซาเลส สิบห้าฟามิเรเกครับ สิบหกอัลเบิร์ตอาเรนาส สิบเจ็ดเซอร์จิโอกาเซีย grid ที่สิบแปดก็คือฟิลิปซาลัชนะครับ ก็มีการข้าม grid มาหน่อยนึง ไม่เป็นไรนะครับว่านี่คือกลุ่มท้ายๆนะครับ มีเซอร์โจมาริโออาจีชาเบียอาติกาสด้วยครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชาบี้กาเดลุส ก่อนแข่งไอโอกุระนำอยู่ สี่สิบสอง คะแนนเหนือเซอร์จิโอกาเซียครับ แล้วกาเซีย grid start ก็ไม่ค่อยดีไอรอนคาร์เนตกับอลอนโซโลเปสอันดับเท่ากันคะแนนเท่ากันในอันดับสามและสี่ครับ ตามอยู่ ห้าสิบสอง คะแนน warm up ออกมาครับ ช่วงแรกที่ออกสตาร์ทไปครับคุณผู้ชม ออกมาตรงนี้โอกุระขึ้นมาได้ดีนะครับ พุ่งมาสอดในแล้วขึ้นมาอันดับสองเลย เจคดิกสันเป็นอันดับหนึ่ง แต่แป๊บเดียวเท่านั้นครับธงฝนมา แล้วพอธงฝนมานักแข่งเริ่มยกมือครับ ไม่ไหวแล้วครับ ประกาศธงแดงครับ เพราะว่าฝนตกหนักหนาเม็ดขึ้นมาเรื่อยๆ สุดท้ายธงแดงครับ แล้วก็จะยึด grid start เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผ่านการแข่งขันไปยังไม่ถึงสามรอบสนามนะครับ ยังไม่ถึงสามรอบแรก ดูจังหวะนี่ครับ เริ่มต้นออกมา ก็มีการประกาศเรื่องของจำนวนรอบใหม่นะครับ เหลือ สิบสอง รอบสนาม หายไปเจ็ดครับ ดารินบินเดอร์ครับ นักแข่งแอฟริกาใต้ แล้วดูแฟนๆเนี่ยโอ้โห ใส่เสื้อกันฝนรอครับ เตรียมตัวมาดี โจโรเบิร์ตออกมาดูครับ ฝนยังไงกันแน่ พอเริ่มต้นออกมาการแข่งขันครับ มันเป็นช่วงวัดใจที่จะต้องดูครับว่า การเลือกใช้ยางเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่า Race Direction เองก็ไม่ได้ประกาศเป็น Wet Race หรือว่าอะไรนะครับ ก็ให้ออกมาแล้วฝนมันก็เป็นละอองละอองตกไม่ทั่วทั้ง track นะครับ มีนักแข่งหลายคนนะครับ โดยเฉพาะ ไอโอกุระนะครับมานูเอลกอนซาเลสที่เลือกใช้ยาง slick หน้าและหลัง บางคนก็เลือกใช้ยางหน้า slick ยางหลังเป็นยางฝนนะครับ ออกมาฝนยังตกหนักอยู่เลย นี่ครับ ทีมงานของไอโอกุระครับ เอ็ม ที Helmet เอ็ม เอส ไอ ก็คุยกันอยู่ว่าฝนมันหยุดไหม นี่ครับตัวเลือกยางของไอโอกุระใส่หน้ากับหลังเป็น slick หมดเลยครับ ใส่ soft soft หน้าหลังมาเลย คุยกันอยู่ครับ ส่วนนี้คืออัลเบิร์ตอารีนัสครับอัลเบิร์ตอารีนัสออกไปกับยาง slick ในตอนแรกแล้วบอกว่าโอ้โหไม่ไหวครับ กลับเข้ามาเปลี่ยนเป็นยางฝน ต้องออกสตาร์ทจาก pit lane แล้วดูไอโอกุระครับ นี่ครับคุยกับรถหน่อยนึง บอกว่าดีๆนะลูก พอออกตัวมาครับช่วงแรกไอเนี่ยตกลงไปถึงอันดับที่ สิบ กว่าเลยครับประมาณอันดับที่ สิบสี่ อยู่ข้างหลังเซอร์จิโอกาเซียด้วยซ้ำครับ กลุ่มที่ขึ้นมาได้ตอนแรกก็คือเอ่อแบร์รี่บอลเตอร์สนะครับแล้วก็อ่านี่เป็นช่วงจังหวะ warm up นะครับขออภัย ฝนมีตกนะครับ บอกว่าตกแบบ light rain บางๆครับ นี่ครับคนนี้ต้องออกสตาร์ทจาก pit lane ครับ เริ่มต้นเกมมาครับ คนที่เริ่มต้นมาได้ดีก็ยังคงเป็นเจคดิกสันครับ อีกคนหนึ่งที่ตามขึ้นมาก็คืออีซานเกราในขณะที่กลุ่มตรงนี้ครับไอโอโคระตกลงไปอยู่กับเซอร์จิโอกาเซียซอนต้าฟานเดนกูเบิร์กนะครับ รวมไปถึงเฟมินอัลเดเกอัลเดเกสนามนี้ไม่ฉายเลยครับ เร่งขึ้นมาข้างหน้าไม่ได้เลย ไอโอคุระก็นู่นแหละครับ รูดลงไปเรื่อยๆ ตกไปถึงสิบเอ็ด ค่อยๆค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับไอ คือเขาให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากที่ผ่านรอบแรกอะนะครับ เริ่มต้นแข่งขันไปรอบแรกเขารู้เลยว่าตัวเลือกยางของเขาเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ไล่บวกขึ้นมาเรื่อยๆครับคุณผู้ชม แล้วพอเวลาที่มีให้เห็นตรงนี้นะครับไอโอกุระเนี่ยเร็วกว่าเจคดิกสันรอบละ สี่จุดสี่ วินาที คือเร็วมากครับ นี่ครับ รอบนี้เนี่ยเร็วกว่า หนึ่งจุดสอง แล้วรอบต่อไปก็เร็วขึ้นครับ ไล่กวดขึ้นมาถึงอลอนโซโลเปสครับ แล้วไล่มาจ่อท้ายตัวของเจคดิกสัน และก็แซงได้ง่ายๆครับ ด้วยสภาพยางที่ไอโอกุระเลือกเดิมพันและก็เสี่ยงครับ แล้วเป็นการเสี่ยงที่ถูกต้องและมีผลดีกับเขาด้วย แซงผ่านขึ้นมาเป็นผู้นำหลังจากนั้นเนี่ยอีกคนหนึ่งที่ร้อนแรงขึ้นมาครับ สตาร์ทจาก grid ที่ สิบสี่ ตกไปอยู่ประมาณอันดับ สิบแปด สิบเก้า นะครับ มานูเอล กอนซาเลส เป็นหนึ่งในคนที่เลือกใช้ยาง Slick หน้าและหลังครับ soft soft ไล่บทขึ้นมาแซงขึ้นมาแบบระห่ำมากครับแล้วขึ้นมาจ่อท้ายไอโอกุระได้นี่ครับกดดันมาแป๊บเดียวครับคือเร็วกว่าอย่างชัดเจน แล้วก็แซงผ่านขึ้นไปได้ง่ายๆครับไอโอกุระพยายามจะยื้อแล้วครับแต่ไม่ไหวครับ สุดท้ายก็จบด้วยการคว้าชัยชนะครั้งแรก ในชีวิตของมานูเอล กอนซาเลสครับคุณผู้ชม อันดับสองไอโอกุระครับเจ้าตัวก็เศร้าๆนิดนึงครับไม่สามารถที่จะคว้าชัยชนะใน home race ได้แต่จบอันดับสองได้มายี่สิบคะแนนก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับไอโอกุระ อันดับสามฟิลิปซาลัชครับ อันดับสี่เป็นเจเรมี่โอโคบ้าห้าก็คือซอนต้าฟาเนโกเบิร์กครับค่อยๆไล่ขึ้นมาก็ห้า หกคันแรกเห็นไหมครับอันดับที่หกชาเบียอาร์ติกาสเป็นกลุ่มที่ใช้ยาง slick หมดเลยคุณผู้ชม เสี่ยงดวงได้ถูกต้องครับ อันดับที่เจ็ดก็คือเชเลจิโนวีเอติโมเรรานะครับอลอนโซโลเปสแล้วก็อิซันเกรากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใช้ยางฝนนะครับไล่ลงไปตั้งแต่อันดับที่เจ็ดลงไปนะครับ แล้วก็มีอันดับที่สิบเอ็ดเป็นโทนี่โบลิโนครับเฟมินอัลริเกศบสิบสองครับเจคดิสันตกไปจบการแข่งขันอันดับที่สิบสาม สิบสี่เป็นเซอร์จิโอกาเซียครับแล้วก็อันดับสิบห้าเป็นดารินบินเดอร์ ที่เหลือครับไม่มีแต้มแอรอนคาเนตครับสนามนี้โอ้โหน่าเสียดายแทน การเลือกยางเนี่ยแหละครับแล้วก็สภาพฟ้าฝนที่มาแบบนี้ครับ สิบเจ็ดออนจูครับ สิบแปดเป็นแบร์รี่บอลเตอร์ส สิบเก้าครับก็มาร์กอส ซามิเรสยี่สิบเป็นทางด้านของเซนาเอเจียสแล้วก็ไล่ลงไปมีอายุมุซาซากิอัลเบิร์ตอาเรนาสเล็กเอสกรีนะครับเจาเม่มาเซียชาบี้กาเดลุสแล้วก็เดนิฟอร์เจียครับ ในขณะที่โจโรเบิร์ตครับวิ่งอยู่กับยางฝนอยู่ดีๆครับก็ไม่ไหวครับขี่ไม่ได้เลย กลับเข้า pit มาเปลี่ยนสายยาง slick ครับแล้วออกไปก็นู่นแหละครับตกอันดับที่ยี่สิบเจ็ดในขณะที่มาริโออาจี้ไม่จบการแข่งขันครับคุณผู้ชม คะแนนสะสมพอจบสนามนี้ครับ ไอโอกุระนำเป็นจ่าฝูงต่อไปครับมีสองร้อยยี่สิบแปดคะแนนฉีกหนีเซอร์จิโอกาเซียออกไปเป็น หกสิบคะแนนโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกสดใสเหลือเกินสำหรับไอโอกุระนะครับ สามอลอนโซโลเปสครับสี่คานเนตอันดับที่ห้าเป็นโจโรเบิร์ตอันดับที่หกมาริโอกอนซาเลสครับเจ็ดอัลเรเกแปดเชเลซิโนวีเอติเก้าเป็นเจคดิกสันแล้วก็อันดับสิบก็คือโทนี่อับโบลิโน เอครับก้องสมเกียรติจันทรายังคงอยู่สิบสองครับมีเจ็ดสิบแปดคะแนนปีนี้ยากแล้วก็เจอปัญหาหลายอย่างครับโดยเฉพาะอาการบาดเจ็บในล่าสุดก็ไม่สามารถลงแข่งขันได้ นะครับ นั่นก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดในรุ่น โมโต ทู ครับคุณผู้ชมสนามหน้าก็มาลุ้นกันครับ วันที่สิบแปดถึงยี่สิบตุลาคมนี้นะครับก็จะไปแข่งกันที่ฟิลิปไอซ์แลนด์ในประเทศออสเตรเลียครับ ไอโอกุระในโอกาสคว้าแชมป์โลกสูงมากนะครับเพราะว่าช่วง สี่สนามที่เหลืออยู่นะครับอย่างน้อยๆก็คือที่ประเทศไทยกับที่ มาเลเซียนะครับเป็นสนามที่ไอโอกุระนั้นมีความคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับนอกจากนี้เนี่ยสนามฟิลิปไอซ์แลนด์รวมไปถึงการแข่งขันบาเลนเซียที่บาเลนเซียสนามสุดท้ายนะครับอาจจะมีส่วนที่เข้าทางเซอร์จิโอกาเซียแต่ตอนนี้เซอร์จิโอกาเซียนั้นหลุดออกไป นอกทะเลไปสู่มหาสมุทรแล้วครับน่าจะกลับเข้ามาแล้วก็ comeback ยากเหลือเกิน